ขนาดสายไฟจากมิเตอร์มาตู้คอน sumer ต้องใช้ขนาดเท่าไหร่บ้าง และขนาดสายไฟที่เราเดินสายภายในตู้ต้องใช้ขนาดเท่าไหร่บ้าง ขนาดสายไฟที่ต่อจากตู้ไปจุดใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กไฟ สวิตช์ไฟ เราต้องใช้ขนาดเท่าไหร่บ้าง คลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับทุกคนผมต้นนะครับจากช่อง Keybaht Channel นะครับและก่อนที่เราจะไปดูขนาดสายกันนะครับผมขอทำความเข้าใจกับทุกคนก่อนนะครับผมขออนุญาตแบ่งเป็นสามโซนเพื่อให้สะดวกในการเข้าใจมากขึ้นนะครับก็คือโซนที่หนึ่งนะครับผมจะให้มันเป็นโซนของสาย main ก็คือสายจากมิเตอร์มาตู้คอน sumer เนี่ยนะครับผมมีขนาดสายไฟตามมาตรฐานเท่าไหร่บ้างนะครับและนะครับโซนที่สองก็จะเป็นในส่วนของโซนของตู้คอน sumer นะครับการต่อสายตรงเนี้ยเราต้องใช้ขนาดสายไฟเท่าไหร่นะครับและโซนที่สามนะครับทุกคนก็จะเป็นโซนของการใช้งานละเรามีขนาดสายไฟเท่าไหร่จุดต่างๆเท่าไหร่บ้างนะครับสำหรับมาตรฐานนะครับที่ผมใช้อ้างอิงในคลิปนี้ก็จะเป็นมาตรฐานของทาง PEA นะครับเป็นข้อแนะนำการเดินสายไฟการติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แล้วก็เก็บไฟล์ไว้ใน Google Drive แล้วก็เอาลิงก์มาไว้นะครับเป็นสองลิงก์เลยนะครับผมสำหรับดาวน์โหลดเอกสารตัวนี้นะครับที่ผมใช้มาตรฐานในการอ้างอิงในการเลือกขนาดสายไฟเนี่ยมันก็จะได้ไม่ต้องคำนวณอะไรกันมากนะครับผมก็ใช้ตามตารางที่เขามีเขียนไว้ได้เลยนะครับก็สะดวกในการใช้งานนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันทีละโซนกันเลยครับผม สำหรับในโซนที่หนึ่งนะครับจากมิเตอร์เข้าสู่ตู้คอน sumer นะครับขนาดสายไฟเนี่ยผมก็ขอยกตารางที่หนึ่งนะครับของเอกสารที่ใช้อ้างอิงในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นตารางที่ชื่อว่าขนาดตัวนำเครื่องป้องกันกระแสเกินและเครื่องปลดวงจรสำหรับสายประธานนั่นเองนะครับผมก็ถ้าพูดให้เข้าใจก็จะเป็นขนาดสายไฟแล้วก็ขนาดตัวตัดไฟนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นคัทเอาท์หรือเบรกเกอร์นะครับผม ก็มันจะมีตารางช่องแรกนะครับมันจะมีขนาดมิเตอร์มาให้เราแล้วนะครับช่องที่สองจะเป็นแอมป์หรือปริมาณใช้ไฟภายในบ้านของเราสูงสุดครับแล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับผมก็เป็นขนาดของเบรกเกอร์ที่เราจะใช้งานนั่นเองนะครับถ้าเราดูสายนะครับผมเป็นช่องที่สามขนาดสายไฟเนี่ย นะครับมันจะมีสายอลูมิเนียมมาด้วยแล้วก็สายทองแดงด้วยนะครับในที่นี้ผมขอพูดเฉพาะสายทองแดงนะครับทุกคนก็มันจะมีสามขนาดด้วยกันเองครับก็จะมีเบอร์สี่ครับเบอร์สิบครับแล้วก็เบอร์สามสิบห้า นะครับผม อ่าแล้วเบอร์สี่นะครับใช้กับ หม้ออะไรนะครับหรือมิเตอร์ขนาดเท่าไหร่นะครับก็ที่เราเรียกกันว่าหม้อห้าแอมป์ครับวงเล็บสิบห้าเนี่ยใช้สายเบอร์สี่ขึ้นไปได้ครับ แล้วก็สายเบอร์สิบครับใช้กับอะไรได้บ้างใช้กับหม้อสิบห้าแอมป์วงเล็บสี่สิบห้าแอมป์นั่นเองนะครับแล้วก็ใช้กับสมาร์ทมิเตอร์นะครับผมห้าแอมป์ได้ด้วยนะครับเพราะว่าสมาร์ทมิเตอร์เนี่ยมันรับได้ ตั้งแต่ ห้า แอมป์จนถึง สี่สิบห้า แอมป์เลยนะครับผมก็คือ ห้า วงเล็บ สิบห้า นั่นเอง และขนาดสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นขนาด ห้าสิบ นะครับผมสำหรับหม้อไฟหรือมิเตอร์ไฟขนาด สามสิบ นะครับวงเล็บ หนึ่งร้อย นะครับหรือ smart meter ที่ ห้า วงเล็บร้อยนั่นเองนะครับ ก็สรุปโซนที่หนึ่งก็คือมีให้ใช้ขนาดเบอร์ สี่ เบอร์ สิบ เบอร์ สามสิบห้า นะครับเป็นสายทองแดงนะครับผมและที่ทุกคนไม่ควรพลาดนะครับสายที่เขาเขียนเบอร์ทั้งสามไซส์นี้มานะครับเขาเขียนว่ากรณีเดินลอย ในอากาศเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเดินสายมาสายเมนมาเป็นร้อยท่อหรือร้อยท่อฝังดินหรือฝังดินมานะครับอาจจะต้องดูมาตรฐานของวสทต่อไปด้วยนะครับผมว่าเขากำหนดและเขียนไว้ว่าอะไรบ้างนะครับแต่ถ้าเอาคร่าวๆเนี่ยแล้วก็ใช้กันเยอะก็เราเดินจาก มิเตอร์เนี่ยมาเข้าบ้านเราเนี่ยเขาจะเป็นเดินลอยอยู่แล้วใช่ไหมครับก็สามารถใช้ขนาดสายตั้งแต่เบอร์สี่เบอร์สิบแล้วก็เบอร์สามสิบห้าได้เลยเบอร์สี่ใช้กับหม้อห้าแอมป์เบอร์สิบใช้กับหม้อสิบห้าแอมป์นะครับแล้วก็เบอร์สามสิบห้าใช้กับหม้อสามสิบแอมป์ประมาณนี้นะครับจบโซนที่หนึ่งนั่นเองนะครับผม สำหรับในโซนที่สองนะครับทุกคนในโซนของตู้คอน sumer แล้วนะครับในโซนนี้นะครับผมขอเริ่มที่สาย ground ครับที่เราต่อจาก bar ground ไปหาแท่งกาวครับมาตรฐานข้อที่ หนึ่งจุดเก้า เขาบอกไปว่าขนาดต่ำสุด สายต่อหลักดินและสายต่อฝากต้องเป็นสายทองแดง หุ้มด้วยฉนวนนะครับผมก็คือต้องเป็นสายทองแดงนะครับเท่านั้นนะครับเป็นสายอลูมิเนียมไม่ได้นะครับแล้วก็ขนาดเนี่ยต้องไม่เล็กกว่าสิบตารางมิลหรือว่าเบอร์สิบนั่นเองนะครับทุกคนสรุปสั้นๆง่ายๆนะครับสายกาวที่ต่อไปยังแท่งกาวใช้เบอร์สิบทองแดงนะครับทุกคนแล้วก็เขามีบอกไว้นิดนึงด้วยครับว่าทั้งนี้สายต่อหลักดินควรเดินในท่อนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นสายที่เราต่อจากเมนเข้ามาหา bar neutral บ้างนะครับหรือจาก bar ground เข้ามาหาเมน ใน neutral บ้างนะครับผมก็ตรงนี้ให้ใช้สายขนาดเท่ากับสายเมนเลยนะครับทุกคนก็สายเมนใช้เบอร์สิบก็ใช้เบอร์สิบนะครับสายเมนใช้เบอร์สิบหกก็ใช้เบอร์สิบหกนั่นเองนะครับแล้วขนาดขนาดเบรกเกอร์ล่ะนะครับผมขนาดเบรกเกอร์เราก็ต้องกลับไปอยู่ดูตารางที่หนึ่งเช่นเดิมครับทุกคนก็ตารางที่หนึ่งเนี่ยเขากำหนดไว้ครับในช่องสุดท้ายเนี่ยถ้าหม้อห้าแอมป์ถูกไหมครับเขาให้ใช้เมนเบรกเกอร์นะครับผมหรือว่าตัวที่ตัดสายประธานเนี่ยแค่สิบหกแอมป์ครับ ครับก็คือถ้าเราใช้สายเบอร์สี่นะครับทุกคนต้องใช้เบอร์สิบหกเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าสายเมนนะครับเราใช้เบอร์สิบก็ให้ใช้เมนเบรกเกอร์ห้าสิบแอมป์นะครับสำหรับหม้อสิบห้าแอมป์ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดหม้อสามสิบแอมป์นะครับ ใช้สายทองแดงนะครับสามสิบห้านะครับ ก็ใช้ main breaker ร้อยแอมป์นะครับตัว main breaker ร้อยแอมป์เนี่ยผมว่าถ้าเป็นตู้คอน sumer เนี่ยไม่น่าจะมีนะครับอาจจะต้องใช้เป็นโมเคสดักไว้ก่อนแล้วค่อยมาแยกอีกทีก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว main นะครับ และเกือบลืมไปนะครับทุกคนในส่วนของตัว main นะครับ main breaker ตรงนี้นะครับผมเขานะครับเขียนระบุเอาไว้ในข้อที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับผมว่าต้องมีพิกัดทนกระแสลัดวงจรได้ไม่น้อยกว่า สิบ เค เอ นะครับก็ต้องมีระบุเอาไว้นะครับที่ตัว main breaker ว่าทนได้ สิบ เค เอ หรือเปล่านะครับผมหรือบางแบรนด์นะครับเขาจะเขียนไว้ว่าหมื่นแอมป์นะครับเหมือนของนาโนตู้ตัวนี้เขาจะเขียนว่าหมื่นแอมป์ไม่ได้เขียนว่า สิบ เค เอ นะครับก็มีค่าเท่ากันนั่นเองครับ ก็ในส่วนของตู้คอน sumer นะครับหรือในส่วนของโซนที่สองเนี่ยก็จบไปแค่นี้นะครับ มาถึงโซนที่สามนะครับทุกคนก็จะเป็นโซนสุดท้ายนะครับที่เราต่อไปใช้งานนั่นเองนะครับมันเริ่มต่อใช้งานจากลูกย่อยถูกไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็ควรพิจารณาจากลูกย่อยไปก่อนนะครับว่าลูกย่อยนะครับผมเบรกเกอร์ย่อยที่เราไปใช้งานเนี่ยก็ต้องใช้ให้เหมาะสมกับปริมาณการใช้งานณจุดนั้นๆด้วยนะครับผมอาทิเช่นหลอดไฟเนี่ยเราใช้ สิบ แอมป์กันอยู่แล้วนะครับผมหรือใช้ หก แอมป์ก็ได้ถ้าหลอดน้อยๆนะครับแล้วก็ตัว สิบหก แอมป์นะครับเราก็ใช้เป็นตัวควบคุมเต้ารับนะครับผมหรือบางครั้งเนี่ย บางคนก็อาจจะใช้ถึง ยี่สิบ แอมป์นั่นเองนะครับแล้วนะครับในมาตรฐานเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้เหมือนกันครับว่าทุกคน วงจรย่อยทุกวงจรนะครับก็คือว่าที่เราต่อไปใช้งานทุกวงจรเลยนะต้องมีเบรกเกอร์ย่อยนะครับผมก็คือตัวตัดวงจรเนี่ยป้องกันกระแสไฟเกินและไฟฟ้าลัดวงจรคุมอยู่ทุกตำแหน่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นห้ามออกจากตรงอื่นนะครับให้เอาออกจากลูกย่อยเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ขนาดสายไฟนะครับเขาเขียนไว้อยู่ในข้อที่ หนึ่งจุดหก นะครับทุกคนเขาบอกว่าขนาดสายไฟหรือขนาดตัวนำของวงจรย่อยนะครับต้องไม่น้อยกว่าพิกัดนะครับของเครื่องป้องกันกระแส เกินของวงจรย่อยนั้นๆถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่านะครับถ้าเราใช้เบรกเกอร์ สิบ แอมป์นะครับสายไฟที่เราเอามาใช้เนี่ยต้องทนได้มากกว่า สิบ แอมป์นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเราใช้ ยี่สิบ แอมป์สายไฟที่เราเอาไปใช้นะครับผมต้องทนได้มากกว่า ยี่สิบ แอมป์นั่นเองนะครับ ก็ที่เท่าที่ผมเคยใช้มาแล้วกันนะครับทุกคนก็ สิบ แอมป์นะครับเขาจะใช้เบอร์สายสายเบอร์ หนึ่งจุดห้า กันนะครับผมแล้วก็ สิบหก แอมป์เนี่ยก็ใช้เบอร์ สองจุดห้า นะครับส่วนสายอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมเอาตารางมาให้ทุกคนดูนะครับว่า สำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นและเครื่องปรับอากาศเนี่ยก็จะมีขนาดสายประมาณนี้นะครับทุกคนก็ดูตามตารางนี้ได้เลยแล้วกันนะครับ ก็ใครดูไม่ทันก็กดหยุดแล้วก็ดูก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับข้อที่ หนึ่งจุดสิบ นะครับเขาเขียนไว้ว่าหากจำเป็นต้องแบ่งวงจรย่อยสำหรับดวงโคมและเต้ารับนะครับให้แบ่งได้นะครับทุกคนวงจรละไม่เกินสิบจุดนะครับและสายที่ใช้เดินไปยังสวิตช์นะครับแล้วก็ ดวงโคมไฟนะครับผมต้องมีขนาดไม่น้อยกว่าหนึ่งมิลนั่นเองนะครับก็คือหนึ่งมิลขึ้นไปเมื่อกี้ข้อที่ หนึ่งจุดหก นะครับเขาเขียนไว้ว่าต้องไม่น้อยกว่า สองจุดห้า ใช่ไหมนะครับแต่กรณีที่เราแบ่งวงจรย่อยนะครับผมก็อาจจะใช้เบอร์หนึ่งก็ได้นะครับผมแล้วก็สำหรับสายที่เดินไปยังเต้ารับนะครับใช้สาย หนึ่งจุดห้า ได้แต่ว่าก็ต้องคำนวณโหลดนะครับไม่ให้เกินด้วยนะครับผม สำหรับโซนที่สามเนี่ยนะครับผมถ้าจะสรุปแบบสั้นๆเลยนะก็คือว่า ให้ใช้ขนาดสายไฟที่ทนกระแสได้มากกว่าขนาดลูกย่อยที่เราเลือกใช้งานครับแค่นี้เองนะครับก็คือว่าถ้าเกิดเราใช้ลูกย่อย สิบ แอมป์นะครับสายไฟที่ทนได้เกิน สิบ แอมป์ใช้ได้นะครับหากเราใช้ลูกย่อย ยี่สิบห้า แอมป์สายไฟที่ทนได้มากกว่า ยี่สิบห้า แอมป์ก็สามารถใช้ได้นั่นเองนะครับ ขอสรุปทั้งสามโซนเลยแล้วกันนะครับผมสั้นๆเลยนะครับทุกคนมิเตอร์เท่าไหร่ครับก็ให้ดูตารางที่หนึ่งถ้ามิเตอร์ สิบห้า แอมป์นะครับให้ใช้สายเบอร์สิบครับและ main breaker ห้าสิบ แอมป์นะครับผมสาย ground ให้ใช้ขนาดเบอร์สิบทองแดงเดินในท่อด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไป ในส่วนของโซนที่สองนะครับก็จะเป็นส่วนของภายในตู้นะครับที่เราต่อออกจาก main นะครับไปหาบาร์ต่างๆให้ใช้สายเท่ากับสาย main เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นต่อจากใต้เบรกเกอร์นะครับเข้าไปบาร์ neutral หรือจ้ำจากบาร์ ground เข้า main breaker นะครับก็ให้ใช้สายเดียวกับสาย main เลยนั่นเองนะครับ และโซนที่สามที่เราต่อไปใช้งานนะครับทุกคนให้ดูตารางขนาดสายไฟด้วยนะครับว่าขนาด สายไฟที่เราใช้นะครับเช่นเบอร์ หนึ่งจุดห้า สองจุดห้า นะครับผมรับกระแสสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับ ตัวเบรกเกอร์ย่อยนะครับผมต้องน้อยกว่ากระแสสูงสุดที่สายไฟรับได้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนมันจะมีหัวข้ออีกหลายๆหัวข้อนะครับที่ผมยังไม่ได้พูดถึงก็ลองไปอ่านดูครับอาทิเช่นอะไรบ้างนะครับทุกคนอาทิเช่นก็บอกว่าสำหรับนะครับผู้ใช้ที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมประจำซ้ำซากนะครับผมต้องติดตั้งตู้ไว้ตรงไหนนะครับควรแยกวงจรอะไรบ้างนะครับเขาก็มีเขียนบอกเอาไว้นะครับทุกคนก็ลองไปหาอ่านดูได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบและดูมาถึงตอนนี้ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าคลิปจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแค่นี้ผมก็ดีใจมากๆแล้วล่ะครับ และสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับผมผมมีร้านอยู่ใน Lazada และ Shopee เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างสามารถไปเช็คราคากันได้นะครับผมถ้าสั่งซื้อหรือสนใจสินค้าตัวไหนอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับมันจะมีส่วนลดค่าติดตามด้วยนะครับผม และก็ขอขอบคุณ มากๆสำหรับทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามานะครับผมก็ขอบคุณที่เลี้ยงข้าวขอบคุณที่เลี้ยงกาแฟและขอบคุณที่สนับสนุนค่าอุปกรณ์ต่างๆสำหรับการทำคลิปต่างๆนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับใครสนใจ สมัครสมาชิกของช่องนะครับ ก็สมัครได้เลย จะขอบคุณมากๆเช่นกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไปเพียงเท่านี้แล้วล่ะครับ ทุกคนก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ